สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูต้นพุทราจีนพุทราช็อกโกแลตกันนะครับ สวยมากเลยครับ ดีใจนะครับวันนี้ ใบเขาเริ่มแก่นะครับ แล้วก็ มีรอยแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เขาจะแก่แล้วก็ทิ้งใบ นะครับ ทิ้งกิ่งนี้เลยนะครับ กิ่ง ทั้งหมดนี้นะครับ แล้วเขาก็จะ เติบโตขึ้นนะครับ เป็นการโตของเขานะครับ คือการทิ้งใบ แล้วก็ออกช่อใหม่ แล้วก็ทำให้ต้น เขาโตขึ้นนะครับ โอ้ใช้ได้เลยนะครับ ใบเริ่มแก่ละ ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของต้นเขานะครับ เขาจะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ต้นพวกนี้ นะครับ เขาจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ เนี่ยเริ่มแก่แล้ว ใบเขา เหมือนกันนะครับ การที่เขาจะออกลูก เขาไม่ได้ออกที่ใบแบบนี้นะครับ เขาจะออกมาพร้อมกับใบใหม่ นะครับ ออกมาพร้อมกับใบใหม่อย่างนี้นะครับ ใบนี้ร่วงไปแล้วเกิดมาเป็นใบแบบนี้แล้วเขาจะมีลูกแทรกตามไป นะครับ การปลูก ต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าเราเข้าใจเขา เราจะรู้เลยว่ามันไม่ยาก แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเขานะครับ ก็จะไม่รู้นะครับ ข้อมูลว่าเขาเป็น นิสัยแบบไหนนะครับ ต้นไม้แต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกัน นะครับ เราต้องเข้าใจเขา ปกตินะครับ ถ้าใบเขาเป็นแบบนี้ ปกติมีแบบนี้นะครับ มีแห้งๆบ้าง ก็คือใบเขาเริ่มแก่แล้ว ก็ รอนะครับ รอไว้ให้เขาแก่ ส่วนผมนั้น บางต้นนะครับ ทำการทดลองก็ประสบความสำเร็จ นะครับ ในเรื่องของการ ถ้าเขาใบแก่แล้วเราช่วยเขา นะครับ เราช่วยเขา ครับ เด็ดใบออกให้หมด นะครับ เหลือแต่กิ่งหลักไว้ อันนี้เริ่มแตกละ นะครับ เดี๋ยวเราดู แตกยอดละ นี่แตกยอดแล้วครับ ว้าว แต่ว่าถ้าต้นยังเล็กอยู่นะครับมีโอกาสเสี่ยงที่ เขาจะไม่รอดนะครับ การแตกยอดของเขา ในเรื่องของการช่วยเด็ดกิ่งนะครับเดี๋ยวผม ให้ดูนะครับอีกต้นหนึ่ง นี่ผมเพิ่งเด็ดเมื่อกี้นี่ แบบนี้นะครับ เด็ดไปหมดเลยนะครับอย่างเงี้ย ให้เหลือแต่ลำต้นหลักเขา แล้วก็กิ่ง กิ่งเขาแค่นั้นเอง นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ